มาดูเรื่องของ ชุมชนจังหวัดเชียงใหม่นะคะมีการจัดแสดงนิทรรศการและคัดเลือกผลิตภัณฑ์ OTOP ภายใต้โครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ มุ่งพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ OTOP ให้มีคุณภาพค่ะ ที่โรงแรมกรีนเลคนายสรัญยูมีทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นประธานเปิดงานจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานและกิจกรรมประกวดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP กิจกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ OTOP โดยเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดขึ้นนะคะภายใต้โครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้หรือว่า KBO ค่ะ
นายเจริญศรีวายโยพัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่ บอกด้วยนะคะว่าการดำเนินงานในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นการขับเคลื่อนงานที่มีกระบวนการเป็นขั้นตอนค่ะทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ได้รับการพัฒนาต่อยอด และพร้อมที่จะเข้าสู่การแข่งขันทางการตลาด ซึ่งขั้นตอนของการดำเนินงานคณะกรรมการจะต้องคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นค่ะจำนวน 1 ผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะคะ จากกลุ่มผลิตผู้ประกอบการ OTOP ที่สมัครเข้าร่วมโครงการ 22 อำเภอ 22 ผลิตภัณฑ์ โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะคะ โดนเลือกมาแค่
ค่ะ
1 ผลิตภัณฑ์เท่านั้น เพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ เข้ารับการแข่งขันในระดับประเทศต่อไป พอบอกแบบนี้แล้วตื่นเต้นแล้วสิ อยากเห็นแล้วนะคะว่า 1 ผลิตภัณฑ์นั้น
จะเป็นอะไร
ใช่ค่ะ จะเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นะคะ